สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน โอ้ ปลากำลังขึ้นครับพี่น้อง ครับ หลังจากฝนตกหลายๆ มื้อเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้น้ำมันขึ้นหลายครับนี่ โอ้ ปลา น้ำขึ้นหลายคักละครับ หม่องที่ว่าผมตกปลาหมอล่ะพี่น้อง น้ำขึ้นคักคักละ น้ำหลาย วันนี้ผมจะลองมาตกปลาหมอเบิ่งครับ ตกปลาหมอหน้าฝนครับพี่น้อง น่าสิบ่ยังไข่เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะไข่หมดแล้วล่ะ อันนี้ผมได้อ่อยเหยื่อไว้ก่อนครับนี่ บ่รู้ว่าปลาหมอหรือว่าปลากระดีครับพี่น้อง เนี่ยมันขึ้นอยู่นี่ครับ เหยื่อที่ผมตกพี่น้อง ขนมปังห้ำแล้วครับ นมแมว ผมอ่อยไปแล้วก้อนหนึ่งครับ มีขึ้นอยู่ครับ ขึ้นหลายอยู่เด้ เดี๋ยวผมจะมาตกปลาหมอลองเบิ่งครับ ว่ามันจะยังอยู่คือเก่าบ่ หรือว่ามันหนีไปหมดแล้ว หรือจังใด ที่ขึ้นอยู่นี่บ่ฮู้ว่าเป็นปลาหมอหรือปลากระดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมใช้คันชิงหลิวครับ เบ็ดเบอร์ 4 หุ้ม ตอนนี้ขึ้นหลายครับ นี่บ่ฮู้ว่าปลาหมอบ่ เดี๋ยวผมจะตกกลางน้ำมันก่อนครับ ใช้ทุ่น คันยาว 2.4 กลางน้ำเงียบครับพี่น้อง ขึ้นหลายครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะลองหน้าดินครับ เดี๋ยวถ้าลุ้นกันพี่น้อง ปลาตัวแรกว่าไข่มันจะออก มันจะไข่หมดไปนะ ทุกเทื่อมันจะไข่เต็มท้องครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับ อยู่ อยู่ นี่ปลาหมอตัวแรก ปลาหมอตัวสวยๆครับ แต้มแรก ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ วิ่งซ้ายแล้วครับพี่น้อง วิ่งเข้ามาหาฝั่งแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ วัดเลยครับ อยู่สิครับ โอ้ อื้อหือ ตัวนี้เนี่ย บักใหญ่เลยพี่น้อง ป๊อด เนี่ย เบิ่งตัวปลาพี่น้อง บักใหญ่เลยตัวนี้ แต่น่าจะไข่แล้วล่ะครับ ท้องมันแวบละนะ ท้องแวบละ ตอนนี้น้ำลึกประมาณน่าจะเกือบ 2 เมตรครับพี่น้อง เพราะร่องนี้มันลึกครับ ไปแล้วครับ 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 วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ แต่บ่จม ไปแล้ว ไปแล้ว วัดเลยครับ ดูสิ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวนี้ยาวๆ อาจจะไข่ออกแล้วพี่น้อง บ่ซั่นก็เป็นตัวผู้ครับ ปลาตัวผู้ ปลาซิวขึ้นเยอะมากพี่น้อง เดี๋ยวต้องลองมาดักมุ้งเบิ่งครับ วิ่งแล้วครับพี่น้อง วิ่งแล้ว เริ่มวิ่ง ทุ่นขยับแล้วครับ ไปแล้ว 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 วัดอยู่ครับ อยู่ อื้อหือ ตัวสวยๆครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่คักพี่น้อง เอฟเลย ปลากินกลางครับพี่น้องอยู่ข้างๆบ่ค่อยกิน ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ เขาฟังแล้วพี่น้อง นิ่งเลยปะเนี่ย มันเข้าฝั่งไปเลย แล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ วัดเลย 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 สวย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว วิ่งแล้วครับ โอ้ย วิ่งแล้วหยุด ไปแล้วครับ มัดเลยครับ ไม่เหลือ ไม่เหลือ นี่เลยพี่น้อง โอ้ ตัวงามครับพี่น้องตัวนี้ อื้อหือ ตัวงามๆเลยพี่น้อง เป็นตาย่างแซ่บครับ เปลี่ยนมุมเบิ่งครับพี่น้อง เพราะว่ามุมนั้นมันย้อนแสงพี่น้อง มุมนี้มันจะเข้าบ่ปลาจุดนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม สวยๆ ครับพี่น้อง มันจะดำเนาะ ดำตามน้ำพี่น้อง มองแทบบ่เห็นทุ่น <laughs> โอ้ ทุ่นครับ อยู่ไกลๆ เนาะ วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ วิ่ง โอ้โห เอาซะเต็มเหนียวบ่อยู่ ต่อแล้วครับพี่น้อง ต่อแล้วครับ วิ่ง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 ชุบโอ้โหไม่เหลือครับพี่น้อง โอ้ในป่า นี่ มีปลาเนี่ย ปลาตัวนี้ยังบ่ไข่พี่น้อง ยังเต็มท้องอยู่ไข่มัน ก็โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้แดดออกมันก็ถ่ายบ่ค่อยได้ครับมันซุ่มทุนมันบ่ค่อยชัดพี่น้อง มันมีเมฆมีหยังบังมานำก็เลยบ่ค่อยชัด ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่พี่น้องมื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ครับมาสรุปยอดครับพี่น้อง พออยู่พอกินอยู่พี่น้อง แดดออกแล้ว นี่เด้อพี่น้อง ปลาหมอตัวสวยๆเลยครับ ถือว่าได้หลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ นึกว่าปลาหนีมาเลยบ่ทันหนีครับพี่น้องยังอยู่ในร่องคือเก่า แต่ว่าคันน้ำท่วมก็นี่มันจะหนีอยู่ครับเนี่ยมันจะเข้าในปลาเนี่ย นี่น้ำปลามันเนี่ยมันจะเข้าในปลาหมดเลยครับพี่น้องหากินน้ำปลา ตอนนี้ท่านในท่วมตกไม้จะสองรอบน่าจะท่วมอยู่ ตอนนี้ยังอยู่ร่องน้ำอยู่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มาตกปลาหมอเนาะลองเบิ่งว่าฝนมาน้ำมามันสิหนีบ่บ่ทันหนีครับพี่น้องยังตกได้อีกอยู่ยังพอหากินได้อีกอยู่ แต่เด้อขอขอบคุณนะพี่น้องเด้อที่เขามารับชมเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณทุกคนครับ ที่มาให้กำลังใจ ช่วงนี้ไม้ตกปลาทะเลก็มีอยู่ครับผมก็ไปซุมื้อแหละแต่ว่าไปทุกอาทิตย์แหละครับแต่ว่า ปลามันกินห่างๆผมก็ทายบ่ได้พี่น้อง มันก็บ่ได้ปลาหลายนะมันก็บ่อยากทายมาบันไดนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ ปลาเข่าอยู่เข่าหลายอยู่พี่น้อง แต่ผมพอกินแล้วครับ ได้หลายละ